ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ข้ายิงเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องควรหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาเลาะ วันนี้คุณยายมาอัปเดตน้องไก่แก้วสวรรค์แสนสวยของคุณยาย ดูสภาพน้อง เนี่ยน้องเหลืออยู่แค่เนี้ย เมื่อตอนวันศุกร์คุณยายเอาน้องมาเปลี่ยนดิน แล้วคุณยายจับกระถางน้องขึ้นมา คุณยายจะเทดินออกเปลี่ยนกระถางให้น้องดูดิ แล้วคุณยายก็ได้ยินเสียงดังแก๊ก พอคุณยายจับดู ต้นไก่แก้วสวรรค์ของคุณยายดูสภาพน้อง เนี่ย น้องหักออกมาจากหัวเลยอ่ะ ไม่มีรากติดมาสักรากเลยเนี่ย คุณยายก็เลยลองเอาน้องมาแช่น้ำดู ไม่รู้น้องจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า เนี่ยไม่มีรากมาสักรากเลย แต่ถ้าน้องติดรากมาสักสองสามรากคุณยายก็เอาปูนแดงทาแล้วก็ปลูกน้องเหมือนเดิมน้องก็จะรอด แต่นี่ไม่มีสักกะรากเลย คุณยายก็ไม่รู้ว่าน้องจะงอกมาหรือเปล่า หรือว่ารากน้องจะงอกหรือเปล่า เพราะเวลาคุณยายผ่าหัวคุณยายก็จะติดรากน้องไว้ แล้วก็มาทาปูนแดงแล้วก็ปลูกน้องก็รอด แต่แบบนี้คุณยายยังไม่เคยเจอที่แบบว่ามันไม่มีรากสักรากเลยอะ คุณยายก็เลยลองแช่น้ำให้ดูว่าน้องจะขึ้นมาหรือเปล่ารากน้อง นี่นะสภาพไก่แก้วสวรรค์แสนสวยของคุณยาย น้องอยู่ในสภาพอยู่ในแจกัน เหมือนแบบว่าใส่แก้ว เราก็เอาใบน้องมาใส่แจกันตั้งโชว์เลยนะ น่าสงสารน้องมากเลย คุณยายก็ทำแบบเบาๆแล้วนะ คุณยายก็ไม่ได้ทำน้องแรงนะ แต่ทำไมหัวน้องหักง่ายจังเลยอะ หักดังแก๊กเลย แล้วหัวน้องก็เล็กมาก เท่านิ้วโป้งเอง แล้วก็ยังไม่แก่ คุณยายก็เลยลองผ่าหัวน้องดู ไม่รู้น้องจะงอกหรือเปล่านะ นี่น้องไก่แก้วสวรรค์ของคุณยาย สภาพน้องเหลือแค่นี้ โอเคนะคะ คุณยายมาอัปเดตไก่แก้วสวรรค์แสนสวยคุณยาย คุณยายเอฟน้องมาต้นตั้งแพง ยังเชยชมน้องได้ไม่เท่าไหร่เลย น้องก็อยู่ในสภาพนี้แล้ว เป็นไก่อยู่ในแจกันให้คุณยาย โอเคนะคะ เดี๋ยว คุณยายจะมาอัปเดต สถานการณ์ของน้องไก่ว่าน้องไก่จะมีรากงอกให้คุณยายหรือเปล่า จะฟื้นมาให้คุณยายได้เลี้ยงดูน้องเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายคาโร่ด้วยนะคะ ภาวนาขอให้น้องไก่งอก รากงอกออกมาให้คุณยายได้ปลูกน้องเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ